ไม่ได้กินเค็มโซเดียมสูงได้ไง โซเดียมไม่ได้มากับความเค็มเสมอไป นอกจากอาหารที่มีรสชาติเค็มแล้ว เราอาจได้รับโซเดียมมาโดยไม่รู้ตัว และถ้าร่างกายสะสมโซเดียมที่มากเกิน ก็จะส่งผลให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงและโรคไตได้ ซึ่งตอนนี้มีคนไทยป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังมากถึง 8 ล้านคน แล้วเราได้รับโซเดียมมาจากอะไรบ้าง ลองมาดูส่วนประกอบต่างๆในอาหารเหล่านี้ ในแฮม ไส้กรอก อาจมีสารถนอมอาหารที่มีชื่อเรียกว่าโซเดียมไนไตรต์ อาหารหลายชนิดต้องการการคงตัว จะมีการใช้โซเดียมอัลจิเนต ขนมอบต่างๆ ต้องการผงฟู ซึ่งชื่อของมันก็คือโซเดียมไบคาร์บอเนต อาหารที่ต้องใช้วัตถุกันเสีย จะมีโซเดียมเบนโซเอตหรือโซเดียมซอลเบตเป็นส่วนประกอบ และแน่นอนผงชูรส ซึ่งก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมต น้ำและเครื่องดื่มบางชนิดก็มีส่วนผสมของโซเดียมคลอไรด์ซึ่งก็คือเกลือนั่นเอง ทั้งหมดที่ยกตัวอย่างมานี้มีโซเดียมเป็นส่วนประกอบทั้งหมด มีเพียงแต่เกลือเท่านั้นที่มีรสเค็ม เพราะฉะนั้นอาหารต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูป อาหารหมักดอง เครื่องปรุงรส ผงชูรส บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมอบที่ต้องใช้ผงฟู น้ำ และเครื่องดื่มบางชนิด รวมไปถึงอาหารที่มีรสอื่นๆกลบรสเค็ม เช่น พะโล้ที่โดนรสหวานกลบ หรือแกงเหลืองที่มีรสเผ็ดนำ ล้วนมีโซเดียมเป็นส่วนประกอบทั้งนั้น ดังนั้นเราจะระวังอาหารที่มีรสชาติเค็มอย่างเดียวอาจไม่พอ จำไว้ว่าอาหารที่มีรสเค็มอาจมีโซเดียมสูง แต่อาหารไม่เค็มก็อาจมีโซเดียมแฝงอยู่ก็ได้ เราต้องระวังให้ดี และยิ่งถ้าเรากินอาหารที่มีโซเดียมหลายๆ อย่างรวมกัน ก็จะยิ่งมีความเสี่ยงที่จะได้รับปริมาณโซเดียมเข้าไปในร่างกายสูงมากขึ้น ดังนั้นจึงควรลดการบริโภคอาหารที่เค็ม และที่มีโซเดียม เพื่อให้ปริมาณโซเดียมไม่มากเกิน จนเป็นอันตรายกับร่างกายและทำให้เกิดโรค ลดเค็ม ลดโรค